สวัสดีครับพี่น้องอสมอสสทุกท่านครับ ท่านใดเป็นสมาชิกสมาคมฌกส-อสมแห่งประเทศไทย รายจ่ายที่ถูกหักเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ ต้องถูกหักเท่าไหร่ ที่สำคัญมีการหักเงินย้อนหลังหลายรายการเลยนะ เดี๋ยวจะไล่เรียงไปทีละรายการนะครับ เริ่มต้นเรามาดูเกี่ยวกับการ ที่สมาคมได้รับแจ้งจากสมาชิก ที่เสียชีวิต หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า ปัจจุบันจำนวนสมาชิกที่ส่งหักเงินสงเคราะห์ทั้งสิ้น แปดแสน แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับโดยประมาณนะ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสี่ บาท และในรอบจ่ายเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ เนื่องจากว่า มีสมาชิกเสียชีวิตทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบหก ราย เพราะฉะนั้น สมาชิกจะถูกหักนะครับ จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบแปด บาท ซึ่งจะหักในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ การจ่ายเงินสงเคราะห์ที่จะโอนให้แก่ทายาทเนี่ยนะ ถ้าสมาคมหักเงินได้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า เนี่ย จะมีการโอนเงิน เข้าบัญชีนะครับของทายาทที่ระบุไว้ในใบสมัคร ทั้งนี้นะการจ่ายเงินครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ตามยอดที่สมาคมหักได้นะครับ จะโอนเงินให้กับทายาทที่ส่งเอกสารมาครบถ้วน ภายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะ เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะบางคนบอกว่าทำไมถึงโอนช้าจัง ทำไมถึงได้ไม่ครบนะครับ ก็เพราะว่าหักเงินได้ไม่ครบนั่นแหละครับ ปัญหาหลัก ลองมาดูกันนะว่า ทำไมถึงหักเงินไม่ครบ และต้องหักกี่รายการอะไรบ้างนะครับ ท่านดูนะครับ รายการที่ต้องหักจากทุกท่านเนี่ยก็คือ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท ก็คือรายจ่ายประจำ ที่ต้องจ่ายทุกเดือนตามจำนวนเงินที่เสียชีวิต ก็คือ สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แต่ว่าหักย้อนหลังเนี่ย เฉพาะสมาชิกที่เรียกไปแล้วแต่หักไม่ได้ ท่านดูนะมีค่าบำรุง รายปีเนี่ยปี หกห้า ยี่สิบห้า บาท ก็หักไปได้ สามพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คนนะ ยังมีค่าบำรุงรายปีของปีหกสี่ด้วยนะครับยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน หักไม่ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกคนนะ และมีค่าสมัครนะครับเมื่อก่อนนี่ฟรีนะ แต่พอเป็นหลังบทเฉพาะกาลเป็นต้นมาเนี่ย ท่านใดสมัครใหม่เสียค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทก็ยังหักไม่ได้อีก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ทีนี้มาดูเป็นชุดหักเงินสงเคราะห์บ้าง ชุดหักเงินสงเคราะห์ก็หมายความว่าที่หักไม่ได้ติดต่อกันสามเดือนเนี่ยนะเขาทำเป็นชุดๆไว้นะครับชุดแรกคือ เดือนมกราคมถึงมีนาคมหกห้า รวมกันนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ หักไม่ได้สามร้อยหกสิบสี่คนนะ ชุดที่สี่ทับหกห้าก็คือเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนเมษายนสองห้าหกห้า รวมกันก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ก็ปรากฏว่าหักไปได้เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดคน ชุดที่ห้านะครับทับหกห้าก็คือเดือนมีนาถึงพฤษภาหกห้า เจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทหักสมาชิกที่หักไม่ได้ หนึ่งพัน กับสี่สิบเก้าคน และชุดที่หก ทับหกห้าก็คือเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับ จำนวนเงินรวมกันเนี่ยแปดร้อยสี่สิบแปดบาท หักไม่ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คนนะ ก็ยังไม่จบยังไม่หมดอีกครับ แผ่นสุดท้ายนี้ก็เยอะนะครับท่านดูนะ เมื่อกี้เป็นรายเป็นชุดใช่ไหมครับที่รวมกัน สามเดือนแต่นี่คือ เป็นรายเดือนนะ เป็นการหักย้อนหลัง ในปีสองห้าหกห้า ในเดือนมิถุนายนนะครับยอดรับรองเนี่ยนะสามร้อยบาทเนี่ยนะครับที่เราต้องจ่ายเนี่ยนะสมาชิกหักไม่ได้ เยอะนะครับเยอะมาก สองหมื่น หกพันสามร้อยสามสิบสอง คนนะครับก็คือ เดือนที่แล้วนะครับสดๆร้อนๆต่อไปคือรอบรับรองเดือนพฤษภาคมหกห้า สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทก็ แปดพัน กับสี่สิบสามคน ยอดรับรองเดือนเมษายนหกห้า สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทก็หักไม่ได้ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า คน ยอดเงินสงเคราะห์รับรองเดือนมีนาคมหกห้า สองร้อยสามสิบเจ็ดบาท หักไม่ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน เงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนกุมภาพันธ์หกห้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทหักไม่ได้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ยอดรับรองเดือนมกราคม หกห้านะครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ยังหักไม่ได้อีกเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดคน ข้ามปีไปเลยนะตั้งแต่ปีหกสี่ยังมีนะครับ เงินสงเคราะห์รอบรับรองกุมภาพันธ์หกสี่นี่ย้อนหลังไปนานมากนะกุมภาพันธ์หกสี่ ปีกว่าแล้วนะครับ ก็สองร้อยหกสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คน เงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนมิถุนายนสองห้าหกสี่ สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท ทั้งสิ้นที่หักไม่ได้เจ็ดร้อยยี่สิบหกคนและที่สำคัญคือกันยายนหกสี่อีกนะครับสองร้อยเก้าสิบหกบาท ก็ยอดรับรองเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดคนที่หักไม่ได้ เห็นไหมครับว่านอกจาก จะมีการค้างเป็นชุดสามเดือนติดต่อกัน และยังมีคนที่ค้างเป็นรายเดือนตั้งแต่ปีหกสี่อีกหลายคน จนผมไม่สามารถจะสรุปให้ท่านได้ว่ากี่คนเพราะมันเยอะจริงๆนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทายาทที่รอรับเงินอยู่ตรงเนี้ยนะ เขาไม่สามารถรับเงินได้ครบหลายคนก็สอบถามมาว่า เอ๊ะทำไม เงินครั้งที่หนึ่งรับไปแล้วแต่ยังค้างอีกนะยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะครบได้ไงครับท่านดูสิย้อนหลังไปแต่กุมภาหกสี่ยังมีคนค้างชำระอยู่เลยนะครับ และคำถามที่ตามมาอีกคำถามหนึ่งก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ยนะเราได้ค่าป่วยการเดือนละ หนึ่งพัน บาทโอ้โดนหักไปตั้ง สามสี่ร้อย นะ แล้วอย่างนี้เนี่ยจะ มีเงินใช้จ่ายได้อย่างไรใช่ไหมครับ ก็ หลักการเดิมนะคือเมื่อสมาชิกเรามีจำนวนเยอะขึ้นนะปัจจุบันมันจะ เก้าแสน คนแล้วนี่ครับ ท่านก็ลองคิดดูสิคน เก้าแสน คนรวมกันอยู่เนี่ยนะ แล้วอสมเราเนี่ยไม่มีการเกษียณอายุด้วยใช่ไหมครับบางคนก็อายุเยอะแล้ว คน เก้าแสน คนรวมกันอยู่ด้วยกันในโอกาสที่มันจะเสียชีวิตก็มีสูงนะผมว่า ก็หลักการง่ายๆครับยิ่งมีเยอะคนเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะเสียชีวิตโอกาสสูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ท่านควรต้องนะเข้าใจร่วมกันนะครับ เราอยู่ด้วยกันเป็นสมาคมที่บอกว่าร้อยดวงใจอสมดูแลซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ เรื่องการหักเงิน ท่านต้องคงเหลือเงินไว้ในบัญชีให้พอหักเป็นสิ่งที่อยากขอร้องให้เราก้าวเดินไปด้วยกันนะครับ หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ